สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งลางมูนมังอีสาน Channel มื้อนี้สิมาสอนพี่น้องดีดพิณลายลำเพลินแบบโยนๆนะครับขึ้นหัวด้วยเพลงบัวหลวงรอรักพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งลางมูนมังอีสาน Channel มื้อนี้ก็พบพ่อพี่น้องนะครับ หยิบยกเอาลายลำเพลินแบบโยนๆนะครับที่ขึ้นหัวบทเพลงหรือว่าขึ้นหัวลายด้วยเพลงบัวหลวงรอรักนะครับ ก่อนที่จะเล่นกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อครับพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังแรงใจในคลิปต่อๆไปครับผม มื้อนี้เอาพิณโปร่งไฟฟ้าไม้บักมี่นะครับ พิณโปร่งไฟฟ้าไม้บักมี่หรือว่าไม้ขนุน ครับ มาสอนพี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับราคาบ่แพงมีทั้งพิณโปร่งธรรมดาโปร่งไฟฟ้าหรือว่าเป็นพิณไฟฟ้าแบบด้านหลังนี้ก็มีนะครับ เป็นงานที่ผมเฮ็ดเองและการรับประกันคุณภาพครับผม ตั้งสายเป็น A minor นะครับ ตั้งสายตรงนี้นี่ครับจูนเนอร์สายหนึ่งเป็นเสียงมีหรือ E สาย2เป็นเสียงลา หรือ A นะครับอันนี้ต่ำนิดนึง สาย3สายบนเป็นเสียงมี หรือ E นะครับ ผมตั้งสายให้ตรงก่อน โอเค เมื่อตั้งสายตรงแล้วผมสิเรียนในเบื้องก้อนจักน้อยหนึ่งนะครับซาวซ้อมดีดพิณ ลายลำเพลินแบบโยนๆนี่ผมเฮ็ดไว้ในช่องต้อมโป่งลางนะครับแล้วสิเอามาแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับเอาลิงก์มาแปะไว้พี่น้องก็สามารถเข้าไปกดแล้วก็ฝึกซ้อมได้เลยนะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับบ่ยากเนาะเพลงบัวหลวงรอรักนี่เคยเฮ็ดอยู่แล้วนะครับผมแต่มื้อนี้เอามาเฮ็ดใหม่เอามาเฮ็ด ในแบบไลลำเพลินนะครับแบบโยนๆนะครับมันขึ้นด้วยเสียงโด โดเรมีซอน นะครับโดสาย2เร มีสาย1ซอน มีโดลาซอนมีโดลาซอนมีซอน มีสายเปล่า โด ลาซอนมีโด แล้วก็ลาซอนมีซอน อันนี้คือประโยคที่1นะครับ ต่อไปบรรทัดที่2เหมือนกันนะครับโดเรมีซอนตัวเดิมนะครับ ต่อไปมีโดลาซอนมีโดลาซอนมีลา มีโด ลาซอน มีโด ลาซอน มีลา จบด้วยลาสายหนึ่งนะครับ ต่อไปบรรทัดที่3นะครับ ทีลาซอนเล มีซอนลาซอนมีเลโด ที ลาซอน เร เรสาย2นะครับมีซอนสาย1ลาซอนมีเรโด จบด้วยเรโดสาย2ต่อไปบรรทัดที่4นะครับ ลาโดเรโดลาซอนมีลามีซอนลาโดเรโด ลาสาย1นะครับโดสูงเลสูงโด ลาซอน มีลามีซอน ลา โดเรโด บรรทัดต่อไปนะครับลาโดเรโดลาซอนมีลามีซอนลามีเรโด นะครับ ลาตัวเดิมโดเรโดลาซอน มีลามีซอน ลา มีเรโด นะครับจบด้วยลงส่วนโน้ตครับโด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  หรือพี่น้องบ่ทันนะครับมาเปลี่ยนโน้ตเขาก็เรียนแค่ว่าลาโดเรโดลาซอนมีลามีซอนลาโดเรโด สองรอบก็ได้นะครับไม่ผิด แค่ว่ามันจะม่วนหน่อยหรือม่วนหลายก็แล้วแต่ผู้ที่เริ่มฝึกนะครับถ้าเกิดว่าฝึกเราเรียนได้ก็โอเคถ้าเกิดฝึกเรามันยากเขาก็เปลี่ยนโน้ตนิดๆหน่อยๆเพื่อให้เจ้าของเล่นได้นะครับ นี่คือบัวหลวงรอรักต่อไป เขาลำเพลินนะครับเขาลำเพลินที่ว่าโยนๆเนี่ยนะครับ มันคือเสียงดน นะครับดน โดเนี่ยกับซอนควบสองสาย แล้วปล่อยสายเป็นเสียงดนนะครับ ดน นะครับซอนมีมีซอนเลเลมีดนดน นะครับ ซอน มีสายหนึ่งมีซอนเล เลมีดนดน นะครับเล มีดน ดน นะครับ ซอนมีมีซอนเลเลมีดน นะครับรอบที่หนึ่งนะครับบาทที่สอง ซอนมีละมีซอนเลเลมีดน นะครับ ซอนมีลามีซอนเล เลมีดนดน ต่อไป ดนมีดนมีเลดนมี ดน มี ดน มีเล่นสองรอบนะครับต่อไปเลดนมี นะครับดนมีดนมีเลดนมี ต่อไปนะครับ โดซอนลาโดซอนลา โด สายหนึ่ง โดสูง โดซอนลาโดซอนลา ถ้าเกิดว่าเป็นนิ้วก้อยได้จะดีนะครับโดซอนลาโดซอนลา ต่อไปนะครับ ตึงมีเลโดตึงลา ตึงคือสายสองสายลา ตึงมีดีดขึ้นเล โด ตึง ลา ตึงมีเลโดตึงโด ตึงดีดลงมีดีดขึ้นเลโด ตึงตึงคือสายสองแล้วก็โด ตัวนี้เขาจะย่ำจักรอบก็ได้นะครับ ตึงมิเลโดตึงลาตึงมิเลโดตึงโด แบบซี่ก็ได้ย่ำไปนะครับ บรรทัดต่อไปตึงซอนลาโดซอนลา ตึงซอน ลาโด ซอนลานะครับ ตึงซอนลาโดซอนลา ต่อไปตึงลาซอนมีเรมี ตึงนะครับตึงสายสองลาซอนมีเรมี ต่อไป ซอนเลโดทีโดเลมิโดมิเลโดลาซอนลาซอน สายหนึ่งเล โดทีโดเล นะครับซอน เล โด ที สายสองนะครับโดเล มีโดมีเลโดลาลาเป็นลาสายสาม นะครับซอนเลโดทีโดเลมิโดมิเลโดลาซอนลา ตัวนี้ให้ดีดขึ้นก่อนนะครับซอนเลโดทีโดเล มีโดมีเลโดลาซอนลา ต่อไป โดลาโดเลมีซอนเลมีเลโดลาซอนลา โดตัวนี้นะครับโดลาโดเลมีซอนเลมีเลโดลาซอนลา ดีดลงก่อนนะครับโด เราสลับขึ้นลาโดเลมีซอนเลมีเลโดลาซอนลา พาสุดท้ายนะครับ มีตึงมีซอนมีเลโดทีลาซอนลาโดมีซอนลา มีตึงมีซอนมีเลโดทีลา มีดีลง ตึงสายสองมีแล้วก็ดีดขึ้นซอนมีเลโดนะครับซอน มีเลโด ทีลาซอนลาโดมี ซอนลา อันนี้ก็เขาก็ส่งออกแล้ว นี่ก็แล้วแต่ว่าสิเอาเพลงหยังมาต่อ นะครับ จบไปแล้วลายลำเพลินแบบโยนๆนะครับที่ขึ้นหัวด้วยเพลงบัวหลวงรอรัก นะพี่น้องบ่เข้าใจหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามเขามาได้ก่อนจากกันพี่น้องบ่ได้มีพิณอยากได้พิณไปฝึกไปหัด นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ นะครับโดยตรงจากเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับหรือว่าพี่น้องเรียนแล้วนะครับเรียนแล้วบ่เข้าใจเรียนแล้วยังงงอยู่ นะครับสามารถลงเรียนออนไลน์นำผมได้หรือว่าอยากให้อยู่ใกล้โคราชอ่ะเข้ามาเรียนอยู่โคราชก็ได้นะครับก่อนจากกันให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน จกทองไหนพอแต่เงินโชคดีสวัสดีครับ